การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย เป็นแกนหลักในการบูรณาการแก้ไขปัญหาแบบพุ่งเป้ารายครัวเรือน ตามข้อมูล ที พี แมป ใน ห้า มิติ ทั้งด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ มีศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด สจพจ ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการอำเภอ สจพอ ทีมปฏิบัติการตำบล และทีมพี่เลี้ยง เป็นกลไกขับเคลื่อนในระดับพื้นที่
ครับ สำหรับ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนนะครับภายใต้แนวทาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับจังหวัดเลยมีเป้าหมายทั้งสิ้นนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครัวเรือนในทั้ง ห้า มิตินี้นะฮะ ซึ่งในการบริหารจัดการในภาพใหญ่นั้นเนี่ยผมก็ได้มีการ ตั้งทีมขึ้นมา สี่ ทีม นะครับใน สิบสี่ อำเภอ ให้แต่ละทีมนั้นรับผิดชอบกันเป็นรายอำเภอเลยซึ่งประกอบไปด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสามท่านประจังหวัดนะครับจะเป็นผู้ติดตามกำกับดูแลนะครับการดำเนินการตาม เป้าหมายทั้งหมดของเราเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครัวเรือนเนี่ย ก็ได้ดำเนินการมาถึงปัจจุบันนี้แล้วนะครับก็ปรากฏว่าได้ดำเนินการครบถ้วนเรียบร้อยไปแล้วนะครับทั้ง แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครัวเรือนซึ่ง ใน แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครัวเรือนนั้นเนี่ยนะครับ เรารวบรวมปัญหาได้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปัญหานะครับ เพราะว่าในแต่ละครัวเรือนนั้นเนี่ยบางบางครัวเรือนเนี่ยจะมีปัญหามากกว่าหนึ่งอย่างนะครับหรือมากกว่าหนึ่งมิติเนี่ยนะครับแต่ว่าในภาพรวมนี่ก็คือเป็นเป็นตัวเลขแบบตรงนั้นนะครับสำหรับการช่วยเหลือนะครับในการช่วยเหลือทั้งหมดแล้วนั้นเนี่ยนะครับเราช่วยไปได้แล้วนะครับประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังคงเหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งประมาณสัก สามร้อยเจ็ดสิบสอง ปัญหานะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับก็คิดว่า จะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จนะครับภายในกำหนดการที่ทางรัฐบาลได้ตั้งเป้าเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้แล้วนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อนั่นก็คือว่าวันนี้เราแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับเรียบร้อยแล้วทั้งห้ามิติ แต่ว่าการบ้านที่เราจะต้องทำต่ออย่างจริงจังนั่นก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะให้ยั่งยืนแล้วก็พอเพียงซึ่งจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับในแนวทางที่รัฐบาลได้กำหนดเอาไว้ก็คือแก้ปัญหาได้เสร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นอย่างยั่งยืนแล้วก็พอเพียงตลอดไปครับ
ผลการดำเนินงานขจัดความยากจน จังหวัดเลยได้บูรณาการความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความยากจน ตามสภาพปัญหา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ปัญหา แก้ไขปัญหาไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ปัญหา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง คงเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ปัญหา แยกตามมิติได้ดังนี้ มิติสุขภาพจำนวน สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ปัญหา ได้รับความช่วยเหลือแล้ว สามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ปัญหา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่สอง มิติความเป็นอยู่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัญหา ได้รับความช่วยเหลือแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ปัญหา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด มิติด้านการศึกษาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัญหา ได้รับความช่วยเหลือแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ปัญหา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ มิติด้านรายได้จำนวน สามพันหกร้อยหกสิบเก้า ปัญหา ได้รับความช่วยเหลือแล้ว สามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัญหา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าหนึ่ง มิติการเข้าถึงบริการของรัฐจำนวน ยี่สิบ ปัญหา ได้รับความช่วยเหลือแล้ว ยี่สิบ ปัญหา คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย
ครับในการทำงานนะครับหัวใจในการทำงานนั้นก็คือในอำเภอเนี่ยจะต้อง เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการทำงานของภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะทางทีมพี่เลี้ยง ครับที่ลงพื้นที่ ครับเมื่อไปเก็บข้อมูลแล้วแล้วก็นำไปบันทึกข้อมูลแล้วเรามีการประชุมนะครับในการพิจารณาในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาในรายครัวเรือน นั้นหัวใจสำคัญก็คือแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ แนวทางในการทำงานของอำเภอก็คือ เรามีการประชุมทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสจพอำเภอนะครับแล้วก็มีการ ลงพื้นที่ในการลงพื้นที่เนี่ย เราต้องมีทีมงาน มีทีมที่เลี้ยงทีมต่างๆที่ลงไปในการให้การช่วยเหลือเห็นว่า ในการช่วยเหลือของอำเภอเมืองเลยนั้นนะครับเราก็จะไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ ไปรับทราบปัญหาบางทีปัญหาที่ที่เราลงไปอาจจะมีปัญหาที่เพิ่มเติมอีกนะครับเราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้โดยในอำเภอเนี่ยก็จะพยายามที่จะลงพื้นที่ด้วยตนเองนะครับแล้วก็มีทีมงาน ปลัดอำเภอผู้ประสานงานประจำตำบล โดยทางทีมงานพนักงานตำบลเนี่ยเขาก็ได้ไป ประสานงานกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้เราได้ลงพื้นที่นะครับ แล้วก็มีทีมงานของทางท้องถิ่นต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ร่วมกันเพื่อไปบูรณาการในแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับ
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองนะครับ ให้การสนับสนุนอันดับแรกในการตั้งทีมงานการแก้ไขปัญหาครัวเรือนหลังจากที่ทีม ชุดหาข้อมูลได้ดำเนินการลงพื้นที่ก็มีการวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็นำเสนอต่อทางผู้บริหารในส่วนที่ เป็น ภาระหน้าที่เราก็ให้การช่วยเหลือเป็นต้นว่ามอบของยังชีพ ช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านในการปรับปรุงบ้านนะครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับในส่วนของอบต.เมืองพื้นที่ตำบลเมือง ของเราตกเกณฑ์ในด้านของความเป็นอยู่ แต่ซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขแล้วก็เราให้การช่วยเหลือนะครับให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นเพื่อที่จะพัฒนา คุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะสำหรับทีมพี่เลี้ยงของตำบลเมืองนะคะ ก็จะทำหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจ สภาพปัญหาแล้วก็สำรวจความเป็นอยู่ของกลุ่มครัวเรือนที่ได้รับ แจ้งมาว่าตกเกณฑ์เนาะของสำหรับตำบลเมืองจะ ทุกมิติเลยจะตกเกณฑ์ทั้งหมด สี่ร้อยเก้า ครัวเรือน แต่ปัญหาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุของตำบลเมืองส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกกำลังกาย ก็เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งทีมพี่เลี้ยงของตำบลเมืองก็ได้ลงไปให้คำแนะนำนะคะ ปัญหาที่สองก็จะเป็นสภาพความเป็นอยู่ ซึ่งสภาพบ้านเรือนไม่มั่นคงถาวร แล้วก็เรื่องความสะอาดนะคะ ซึ่งสภาพปัญหาความเป็นอยู่ที่บ้านเรือนไม่มั่นคงถาวรของตำบลเมืองได้รับการช่วยเหลือทั้งหมด เก้า ครัวเรือนนะคะ
ขออนุญาตกราบเรียนว่า ความยากจนนะครับก็เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านเศรษฐกิจก็ดีสังคม เรื่องของการศึกษา สุขภาพอนามัยหรือความเป็นอยู่ในวิถีชีวิตทั่วไปของพี่น้องประชาชน นะครับจังหวัดเลยก็ได้บูรณาการแก้ไขปัญหา ในรูปของศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาบุคคลทุกช่วงวัย ซึ่งศูนย์นี้เนี่ยก็จะมีทั้งในระดับอำเภอและในระดับจังหวัดนะครับ เอ่อเรามีแนวทางแก้ไขว่าให้ท่านนายอำเภอโดยศูนย์ของอำเภอเนี่ยแก้ไขเป็นหลัก อะไรทำได้ก็ให้บูรณาการแก้ไขปัญหาโดยเร็ว ส่วนประเด็นไหนที่ไม่สามารถทำได้ก็ให้ขอความช่วยเหลือจากศูนย์จังหวัด ของเรานะครับซึ่งผลการ ดำเนินการแก้ไขก็ถือว่าได้รับความร่วมมือด้วยดี ตัวเลขของความยากจนในทั้งห้ามิตินั้นเนี่ยได้รับการแก้ไขลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีครับ